ทดลองที่ 1 การวิเคราะห์ส่วนคละของมวลรวม เครื่องมือทดสอบและวัสดุทดสอบ 1. เครื่องชั่ง สามารถอ่านค่าละเอียดได้ถึง 0.5 กรัม และมีความถูกต้องไม่น้อยกว่า 0.1% ของน้ำหนักที่ชั่งทั้งหมด 2. ตะแกรงมาตรฐาน ขนาดเบอร์ 4 เบอร์ 8 เบอร์ 16 เบอร์ 30 เบอร์ 50 และเบอร์ 100 ตะแกรงมาตรฐาน ขนาด 3 นิ้ว 1 นิ้วครึ่ง 3/4 นิ้ว 3/8 นิ้ว และเบอร์ 4 เครื่องเขย่าตะแกรงมวลรวมหยาบพร้อมตะแกรงมาตรฐาน เครื่องเขย่าตะแกรงมวลรวมละเอียด วัสดุทดลอง 1. ทรายจำนวน 1 กิโลกรัม 2. หินจำนวน 10 กิโลกรัม วิธีการทดลอง มวลรวมละเอียด 1. ชั่งน้ำหนักทราย 1 กิโลกรัม 2. เททรายลงในถาดและหา quartering เพื่อชั่งน้ำหนัก 500 กรัมมาทำการทดลอง วิธีการหา quartering คือการแบ่งทรายให้เป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน แล้วนำทรายสองส่วนที่อยู่ตรงข้ามมาทำการทดลอง จากนั้นนำทรายที่จะมาทดลอง ชั่งน้ำหนักให้ได้ 500 กรัม 3. นำตะแกรงมาชั่งน้ำหนักทีละอัน ตะแกรงหมายเลข 4 หมายเลข 8 หมายเลข 16 หมายเลข 30 หมายเลข 50 หมายเลข 100 และแพน เมื่อได้น้ำหนักของตะแกรงแต่ละอันแล้ว เรียงแพนตามลำดับ 4. เททรายตัวอย่างลงในตะแกรงที่เรียงกันไว้ตามลำดับจากหยาบไปหาละเอียด ปิดฝาและยึดให้แน่น 5. เดินเครื่องเขย่าประมาณ 10 นาที แล้วหยุดเครื่อง ชั่งน้ำหนักของทรายที่ค้างอยู่บนตะแกรงแต่ละชั้นอย่างละเอียด ถ้าผลรวมของน้ำหนักทั้งหมดของมวลรวมที่ค้างตะแกรงขนาดต่างๆ แตกต่างไปจากน้ำหนักตัวอย่างก่อนทดสอบเกิน 0.3% ให้ทำการทดลองซ้ำ จากน้ำหนักของมวลที่ค้างอยู่บนตะแกรงแต่ละชั้นนำไปหาค่า FM และเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของตะแกรง 1. ชั่งน้ำหนักหินจำนวน 10 กิโลกรัม 2. เทหินลงในถาดและหาควอเทอริงเพื่อชั่งน้ำหนัก 5 กิโลกรัม จากนั้น นำหินที่จะมาทดลองชั่งน้ำหนักให้ได้ 5 กิโลกรัม นำหินใส่ในตะแกรงตามขนาดต่างๆที่ระบุไว้และเดินเครื่องเขย่าจนกว่าหินจะไม่ลอดผ่านตะแกรงอีก นำหินที่ค้างอยู่บนตะแกรงแต่ละชั้นไปชั่งอย่างละเอียด น้ำหนักของหินที่ค้างอยู่บนตะแกรงแต่ละชั้นนำไปหาค่า FM และเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของตะแกรง
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทาง หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป